ตำแตงทั้งหิวข้าว วิโทษทั้งอยากเว้าทั้งอยากได้คลิปพี่น้องจ้า ตำแตงใส่เห็ดแคมปิยอง ปลาร้านัวๆแซ่บแซ่บ กับไก่ย่าง พ่อใหญ่เราเหลียวเบิ่ง เพราะว่าข้อยสิเฮ็ดแซนด์วิชกินเพิ่นว่า <laughs> หนึ่งผัก อันนี้หนึ่งผักขม แซ่บ หนึ่งผักขมกับกะหล่ำ ผักขมบ้านเฮาไหมคะ <laughs> ไว้กินข้าว กินเล่น อันนี้ก็แจ่ว แจ่วจิ้ม ไว้จิ้มกับอันไก่ ที่ไปตรวจ อันที่อันตรวจนั่นเนาะค่ะ <laughs> ตรวจมะเร็งลำไส้ไหม คัดกรองไหม ตรวจอุจจาระ ตรวจคัดกรองของที่นี่เนาะ ของออสเตรเลีย ผลส่งมาแล้ว บ่มีสิ่งผิดปกติ เขาจะตรวจคัดกรองทุก 2 ปี เขาเพิ่งส่งจดหมายมา ได้รับเมื่อนี้ แล้วก็ในรายละเอียดจดหมายเนาะค่ะ ให้ Lunee เอาจดหมายที่ทาง ให้ว่าสาธารณสุขซะเนาะ อันคันผู้ใดรู้กะคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง <laughs> Lunee ว่าสาธารณสุขคันเทียบกับเมืองไทยนะ ให้เอาจดหมายเนี่ย การรายงานผลตรวจคัดกรองอะ ไปหาหมอประจำตัว แพทย์ประจำบ้าน อยู่นี่เขาให้เลือกเวลาเราไปหาหมอ คันบ้านเฮาก็สิเป็นอนามัยบ่พี่น้อง แต่ว่าเขามีสาขาย่อยหลายไหมคะ แล้วก็ให้เราเลือกหมอ เลือกหมอประจำบ้านจั่งซี้นะ อันนี้คืออยู่ในนี่เด้ อยู่ในจดหมายเด้ ว่าหมอประจำตัวของเฮาเนี่ย ก็สิคือคนนี้จั่งซี้นะคะ แล้วก็เอาจดหมายเนี่ย ไปให้หมอ เราลงรายงาน แต่ว่าในจดหมายก็บอกว่าทางหน่วยงานเนี่ยได้ส่งจดหมายฉบับเนี่ย รายงานผลการตรวจคัดกรองเนี่ย ไปให้หมอ ตอนมาใหม่ๆ ไก่ย่าง ไก่อบทั้งตัวนี่ มีความรู้สึกว่าแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า แซ่บ ว่าแต่เห็น ว่าแต่ไปจั่งซี้ คันมันยังอยู่จั่งซี้เนาะ เขาขายอยู่ในตู้อบเนาะ <laughs> ฉันสิคว้ามับโลด แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวบ่มักกิน บัดเอาไปเอามาเพิ่นก็กินอยู่ แต่ว่าไก่ตัวหนึ่งเนี่ย กินสองคน มันหมดบ่เป็นพี่น้อง เฮาก็กินได้แค่อิ่ม มันกินบ่ได้หลาย ขนาดฉันเป็นคนกินหลาย เรากินได้เยอะก็จริง แต่ว่าเราจะกินผักผลไม้จั่งซี้แม่นหลายไหม บัดนี้พ่อใหญ่ลาวก็สิกินแค่สองคาบ หลังจากนั้น ถ้าเฮาเผลอลาวก็สิเอาถิ่ม ถ้าเฮากินบ่หมด <laughs> ลาวว่ามันอันตราย กินได้แค่นั้นล่ะ ลาวว่า บ่ดี <laughs> แซ่บแซ่บ ตำแตง เห็ดแชมปิญองฉันก็นึ่งไหมคะ นึ่งพอมัน เห็ดแชมปิญองส่วนมากที่นี่เขาจะกินดิบ เขาสิหั่นใส่สลัดจั่งซี้ กินกับแซนด์วิชมื้อนี้พ่อใหญ่ ถ้ากินแบบนั้นกินเหมือนผัก แต่ว่าฉันก็นึ่งให้มันสุกนิดหน่อยจั่งซี้นะ เอามาตำใส่กัน ตำแตง แซ่บหลาย กินไปกินมา ไก่อบอยู่นี่ ไก่ย่างอยู่นี่ กินไปกินมามันก็บ่คือไก่ย่างบ้านเฮาดอกพี่น้อง